คลิปที่สองนะครับ เราจะมาทำ item นะครับที่ animate จากมายา อันนี้จะทำเป็น ไม้กางเขนแล้วกัน นะครับ พอเราปั้นโมเดลเสร็จแล้วเราลบ history นะครับ วิธีลบ history ก็คือ edit delete by type history นะครับ เสร็จแล้วทำให้ตรงนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ หรือว่าค่าปกติโดยการ freeze transformation นะครับ สเกลจะต้องเป็นหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วเราทำการ set keyframe ที่เฟรมแรก แล้วก็เฟรมที่ ยี่สิบ นะครับ เฟรมที่ สิบ อืม ไม่เอาดีกว่า เฟรมที่ สามสิบ นะครับ เฟรมที่ สิบห้า เราก็จับโมเดลยกขึ้นมา สักเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือท่าแรก สูงเกินไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือแอนิเมชันท่าแรก โอเค ท่าที่สองจะเริ่มตั้งแต่ สี่สิบ ก็ set keyframe นะครับ ไปจบที่ หกสิบ โดยเฟรมที่ หกสิบ เราจะยกโมเดลขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วหมุนไป หนึ่งพัน องศานะครับ set keyframe ด้วย โอเค อันนี้ท่าที่สอง นี้ท่าแรกนะครับ ตรงนี้ตั้งเวลาเป็น หกสิบ นะครับ เสร็จแล้วให้เรา export selection นะครับ เอ่อ ก็ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวผมเคยตั้งไว้แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วก็ติ๊กเป็น animation ด้วยนะครับ มันถึงจะ export animation เสร็จแล้วที่ Unity นะครับ เราก็ import new asset import นี่เข้ามานะครับ ลองเอามาวางก็จะเห็นว่ามันเล็กมากนะครับ เราก็มาแก้ไขค่า scale factor นะครับ อืม สักเท่านี้ เสร็จแล้วเรามาดูซินะครับ มันมีแอนิเมชันอยู่แต่ว่ามันใช้แบบ Animator นะครับ Animator ก็คือเป็นแอนิเมชันแบบใหม่นะครับ ซึ่งใช้ค่อนข้างยากอยู่นะครับ อันนี้เรามี animate แค่สองท่า เพราะฉะนั้นใช้แบบง่ายๆนะครับ วิธีการก็คือ อันนี้ผมลบของเก่าทิ้งไปก่อน วิธีการง่ายๆก็คือมาที่ Rig นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Animation Type จาก Generic เป็น Legacy กด Apply ไปนะครับ ลองมาดูใหม่ อ่า เป็น Animation แหละนะครับ นอกจากนั้นต้องมาสร้าง Animation Clip ให้ถูกต้องด้วย ตอนนี้ถ้าดูจะมีคลิปอยู่คลิปเดียวชื่อว่า Take ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราต้องมาสร้างใหม่นะครับ โดยกดบวกตรงนี้ไปนะครับ ที่อันนี้ Take ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เราตั้งว่า idle นะครับ idle มีเวลาตั้งแต่ คือ animation ตั้งแต่เวลาที่ หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ ถ้าที่สอง สี่สิบถึงหกสิบ ก็จำเอาไว้แล้วมาแปะ หนึ่งถึงสามสิบ ชื่อว่า idle อันนี้ชื่อว่า action ละกันนะครับ อันนี้เป็น สี่สิบถึงหกสิบ นะครับ โอเค กด apply สามสิบ ถ้า idle เนี่ย มันจะต้องมีการ loop นะครับ ก็ตรงนี้เลือกเป็น loop กด apply นะครับ ถ้าลองกด play ดู หายไปไหนวะ อืม มันจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ที่จริงมันอยู่ที่นี่ เราต้องกด reset นู่นไปอยู่ที่นี่นะครับ มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเนื่องจากว่ามันมีแอนิเมชันอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะไปวางตำแหน่งไหน มันจะกระเด้งไปตำแหน่งที่เรา set keyframe ไว้ในมายานะครับ ตำแหน่งนั้นก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเอง วิธีในการวางนะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ ให้เราสร้างคลิกขวาตรงนี้ คีย์ ต้องคลิก คลิก คลิกที่ว่างก่อน คลิกขวาแล้วก็ create empty นะครับ อันนี้เรียกตั้งชื่อว่า item pose หรือว่า item position นะครับ แล้วก็ reset ตำแหน่งด้วยนะครับ ถ้าตำแหน่งมันไม่ใช่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้วจับ cross ลากเอามาใส่นะครับ แล้วทุกครั้งที่เราต้องการจะวางตำแหน่งของ item นะครับ ต้องมาคลิกเลือกที่ item pose เท่านั้นนะครับ ห้ามมาคลิกเลือกวัตถุ เสร็จแล้วก็วางตำแหน่งตามต้องการได้นะครับ อ่ะ กด play ดู โอเค มันก็จะรออยู่ตรงนี้ ครับ โอเค เสร็จแล้วผมต้องการให้เราเดินเข้าไปเก็บ item ได้นะครับ ก็เลือกที่ตัว item นะครับ ที่ item เสร็จแล้วให้เราใส่ collider นะครับ Physics Box Collider ก็ได้นะครับ ให้ติ๊กเป็น trigger ครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างสคริปต์ชื่อว่า cross item นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดขึ้นมา ก็จะใช้ on trigger enter นะครับ แต่ว่าจำไม่ได้ก็มาคลิกที่ help เสร็จแล้วก็ switch to script นะครับ ลงมาหา on trigger enter copy นะครับ มาแปะข้างล่าง ถ้า trigger enter ผมจะสั่งให้มันเล่น animation นะครับ แล้วก็จะสั่งให้มันเล่น animation เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าถึงตัว animation ให้ได้ก่อนนะครับ ก็ประกาศตัวแปร anim มีชนิดเป็น animation นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเดินเข้าไปชนให้มันสั่งเล่น animation ที่ชื่อว่า action นะครับ ดูชื่อให้ตรงก่อนนะครับ ชื่อที่มันหมุนขึ้นอากาศมันเป็น animation ที่ชื่อว่า action นะครับ ที่เมื่อกี้เราทำกัน โอเค เซฟแล้วลองมาเล่นดู อ๋อ ยังเล่นไม่ได้นะครับ จะเห็นว่ามันมี anim แต่ว่า animation เป็น none แล้วก็จับตัวเองลากเข้ามาใส่นะครับ เสร็จแล้วมันจะ map ตัว animation เข้ากับตัวแปรนี้ให้โดยอัตโนมัติ โอเค เราลอยขึ้นฟ้านะครับ เสร็จแล้วพอมันลอยขึ้นฟ้าสูงสุดนะครับ เราจะสั่งให้มันหายไปนะครับ วิธีการก็คือเราจะมาเลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Windows แล้วก็ Animation นะครับ เสร็จแล้วมาเลือก Animation ถ้าที่ชื่อว่า Action นะครับ ก็คือเวลาที่มันลอยขึ้นฟ้าสูงสุดก็คืออันนี้นะครับ ดูจากในหน้าจอด้วยก็ได้นะครับ ตอนที่มันลอยขึ้นฟ้าสูงสุด ผมจะให้มันทำลายตัวเองทิ้ง วิธีการก็คือจะมาสร้างฟังก์ชัน ฟังก์ชันหนึ่งให้มันทำลายตัวเองนะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า die ก็ได้ นะครับทำลายตัวเองก็คือ destroy game object นะครับ ต้องเป็นตัวเล็กนะครับ ห้ามกด enter ให้กด escape นะครับ ตรงนี้มันจะไม่งั้นถ้ากด enter มันจะเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ให้เรานะครับ กด save โอเค ตรงนี้ผมต้องการให้มันเรียกใช้ฟังก์ชัน die เพื่อมันจะได้ทำลายตัวเองนะครับ ก็กดที่ตรงนี้ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกครับตรงนี้เลือกฟังก์ชันที่ชื่อว่า die โอเค เสร็จแล้วนะครับ ลองกด play ดู พอเราเดินขึ้นไปชนปุ๊บ อ่าลอยขึ้นฟ้าแล้วก็หายไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็จะทำให้มีสกอร์นะครับ โชว์คะแนนข้างบนด้วย วิธีการก็คือมาที่ Canvas ดูก่อนสินะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสร้าง text อีกตัวหนึ่ง หรือว่าจะ duplicate ตัวนี้ก็ได้นะครับ เลือกตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ตั้งชื่อหน่อยว่าอันนี้คือ time left duplicate control D dog นะครับ จะบอกว่าได้ item กี่อันแล้ว item เหรอ เอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ item score item นะครับอาจจะเปลี่ยนสีนิดนึง โอเค นะครับ อันนี้เราก็จะสร้างสคริปต์ใหม่นะครับ เราต้องเอาสคริปต์เดิมออกด้วยนะครับ ก็เอา remove component นะครับ ตรงนี้ เอาสคริปต์เดิมที่ชื่อว่า time left ออกนะครับ เพราะตัวนี้มันไม่ใช่ show time left แล้ว เราก็ remove ไป เสร็จแล้วเราก็จะสร้างสคริปต์ใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องเก็บจำนวน item ให้ได้นะครับ เราจะต้องมีการ track หรือว่าติดตามจำนวน item ตรงนี้วิธีการก็คือสร้างสคริปต์เปล่าๆขึ้นมานะครับ create JavaScript ตั้งชื่อว่า manager โดยสคริปต์นี้นะครับ ไม่ต้องมีฟังก์ชัน สคริปต์นี้มันจะคอยเก็บค่าตัวแปรต่างๆ ที่เราใช้ในเกมนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวแปรของวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือต้องประกาศเป็น static นะครับ variable เช่น item ให้เลือกค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับ save โอเค ตอนนี้เรามีตัวที่คอยเก็บ คอย track ค่า item นะครับ เสร็จแล้วที่ตัว item นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ที่ตัว ตัว cost item นะครับ หลังจากที่เราไปเก็บ เรามีการเดินชนไปเก็บ ตัวไม้กางเขน เราก็มีการบวกค่าคะแนนนะครับ คะแนนก็คือตัว นี้นะครับ ซึ่งอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า manager นะครับ วิธีการก็คือ manager dot item บวกบวกนะครับ โอเค อันนี้ทุกครั้งที่เราไปเก็บตัว cost item ค่าคะแนนของ item ที่อยู่ในไฟล์ manager มันจะถูกเพิ่มค่าขึ้นทุกครั้งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเอามาโชว์ที่ตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือที่ตรงนี้เราก็ต้องเขียนสคริปต์นะครับ ก็เขียนว่า item script อืม item script เอ่อ นะครับ ก็ตรงนี้ก็คือว่าจะอัปเดตนะครับ วิธีการก็เหมือนอันนี้เลยนะครับ คล้ายๆกัน ก่อนอื่นเราต้องเข้าถึงตัวแปร text ให้ได้ก่อน นะครับ อาจจะ copy มาแปะ ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็คือให้ตัวแปรที่ชื่อว่า text นี่เข้าถึงไอ้ตัวแปร text เข้าถึง component ที่ชื่อว่า text ตรงนี้นะครับ พอเราเซฟแล้ว compile ตรงนี้ก็มีตัวแปรชื่อว่า text วิธีการที่ให้ตัวนี้มันลิงก์เข้ากับไอ้ตัว component นี้ก็คือลากตัวเองเข้ามาใส่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าถึงตัว component ชื่อว่า text เสร็จแล้วเราจะเข้าถึง ตัว text จริงๆอีกทีนึงนะครับ วิธีการก็คือในอัปเดตเราก็บอกว่า ตัวแปร text dot text นะครับ ให้เท่ากับ เอ่อ เท่ากับอะไร เท่ากับ item ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็บวกด้วยจำนวน item จำนวน item ก็คือ manager dot item แบบนี้นะครับ อ่ะ ลองไปเล่นดู ตอนแรกก็เป็นศูนย์ แต่พอเราเดินเข้าไปเก็บ อ่ะ เป็นหนึ่ง นะครับ เวลาก็ลดลงเรื่อยๆด้วยนะครับ อ่ะ ลองเอา item มาวางเยอะๆหน่อย นะครับ ต้อง duplicate ตัวนี้นะครับ duplicate ให้ถูกชิ้น Control D dog นะครับ ก็ได้ ห้า คะแนน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็หยุดตรงนี้แล้วกัน